นะอ่ะ เร็ว
ดีลงสระว่ายน้ำครั้งแรก ตุ้มตามตุ้มตาม
หนูดีค่ะตอน5 เดือน 24 วัน ลงสระว่ายน้ำครั้งแรกค่ะ นั่นนั่นนั่น อืม อืม นี่
แต่เขากำลังสงสารแค่ไอ้ห่วงยาง
เออ เออเออ
ล็อกทำไมห่วงยางมันล็อกฉัน
นี่
ทำไมห่วงยางมันล็อกหนูอย่างนี้ไหม ช่วยให้หนูลอยได้ไงลูกไม่จมน้ำ
เออ
อืม
มองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นวิว มองไม่เห็น location อ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม เออยิ้มยิ้มยิ้ม
อ่ะ Tinker Bell
อะไรที่
เฮ้ย น้ำเข้า
น้ำขึ้นน้ำขึ้น
ว้า
เฮ้ยให้น้ำเข้าปากอะ
ต้องแหงนน่ะต้องเงยอ่ะ
ต้องนอนหงายไปค่ะนอนเป็นเบ
เออปลาต้องนอนอ่ะปลาอย่าคว่ำนอนอ่ะ
หงาย
เออนอนนอนนอนนั่นแหละถูกแล้วไม่งั้นมันไปล็อกคอเขา
ความน้ำเข้าด้วย
ในหันหน้ามาสิลูก เออ <laughs> ยิ้ม
เอาเลยลูกดีเต็มที่ ดีเต็มที่
น่าโดน
อ๋อ
อือฮึ